ผู้นำทีมงานกันต่อนะครับน้องน้ำเพชรอเนกลาภ กราบขอบคุณเจ้าภาพท่านสจเปียกอุทัยอีกครั้ง
จวนเอ่ย อัญชรี เราเริ่ม จะมี กำลังใจ ที่ หลงผิด คิดไป เกรงรักจะกลายเป็นอื่น เราเริ่มรู้สึก นึกรู้ ว่าเรานั้นตู้ผิดตัว ว่าราชันเขา ไม่ชั่ว เลิกหวาดกลัวใจชื้น ยังคิดถึง ราชัน เขาอยู่ ทั้งวัน ทั้งคืน ตอนนี้อัญชลีรู้แล้ว ว่าราชันเขาเป็นคนดี เขาไม่ได้เป็นคนร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ และตอนนี้นะ ก็ได้ข่าวว่าราชันน่ะกำลังได้รับบาดเจ็บ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อัญชลีก็เลยตั้งใจ ทำกับข้าวจะไปเยี่ยมราชันสักหน่อย แล้วก็จะไปขอโทษเขาที่อัญชลีน่ะหลงเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีเดี๋ยวจะรีบไปก่อนดีกว่า
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง ย้อนกลับมาทางด้านราชัน
กูเบื่อแล้วนะ กูไม่อยาก ไม่อยากเฝ้ามากแล้วหรอกคนป่งคนป่วยเนี่ย
เฮ้ยบ่นจังเลยกุนเชียงดูแล้วแล้วโอ้ระวัง
นอนให้ดีดิ เอา
ไม่น่าเลยราชบุตรอัญเชิญคนเดียวเลยเนี่ย
นอนเลย
เจ็บตัวเลย
อืม
โอ้ย
อืม
กุนเชียง
นะ
หัวต่ำไปว่ะ
หัวต่ำ
อืม เอ้ยเอ้ยกุนเชียง
เดี๋ยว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 เอามาลงลง ผิดอันดิผิดอัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอแล้ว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  มันเห็นอะไรบ้างนะมันหอน
เนี่ยมันคงเห็นเหมือนกันน่ะ
เห็นเลย
เอ้าก็อย่างพระตีละครังทำไมหมาถึงหอนเรา
เออเพราะอะไรอะ
เอ้าก็นี่ไงพระไม่ใส่เกงใน พระขึ้นไปตีระฆังบนหอระฆัง
ยัง อืม
พระไม่ใส่เกงในหมามันเห็นมันก็ร้องอู้หู
วัดไหนนะ
นะ
วัดไหน
วัดชีช้ำกะหล่ำปี
เมื่อไหร่จะได้ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่รู้เนี่ย
กูก็ไม่รู้ว่ากูก็อยากออกแล้วกูไม่อยากเฝ้ามึงแล้วกูเบื่อ
เบื่ออะไรนักหนาก็เจอ
กูเบื่อหมอดิเบื่อหมอ
ไม่จะไปเบื่อหมอเขาทำไม
หมอเวลาจะมาให้ยาบางทีเนี่ยพอเข้ามาถึงปุ๊บก็ต้องมาถามว่าคนไหนคนป่วยคะนี่
เขาก็ถามเป็นเป็นมารยาทเป็น
เออ รูปร่างกูเหมือนคนป่วยเลย
จะได้ให้ยาถูกคน
ไม่รู้ว่าพักอยู่ห้องไหนจะใช่ห้องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวจะลองลองเรียกถามดูก่อน ขอโทษนะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าห้องนี้น่ะมีคนไข้ที่ชื่อว่าราชันพักรักษาตัวอยู่หรือเปล่าคะ
มีครับมีครับ
แล้วอยู่กันกี่คนล่ะคะ
ก็มีคนไข้คนหนึ่งคนป่วยคนหนึ่งคนเฝ้าคนป่วยคนหนึ่งครับ
อืม
อยู่กันซะเยอะเชียว
ทำไมอยู่ซะเยอะเลย
ดีกูไม่นับคนโดนฟันด้วยนะ
พอแล้วแค่นี้พอ
ขอเข้าไปเยี่ยมได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับผมเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยประตูกำลังล็อกเลยครับ
อ้าว แล้วจะเข้ามายังไงล่ะ
ฮะ
เข้าได้เข้าได้แน่นอนนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวดู
ได้เลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องทำให้มึงต้องไปเปิดประตูเชิญครับเชิญ
โอ้ย โอ้ย
เอ่อขอโทษทีนะคะเอ่อคนไหนคนป่วยล่ะคะ
นั่นไง กูว่าแล้ว รูปร่างกูเหมือนคนป่วยเลย
เออ เขาก็
สวัสดีค่ะ
ถามไปอย่างนั้นแหละ
อืม
สวัสดีครับอ๋อนั่งนั่งนั่งก่อน
ท่าทางจะเป็นหมอใหญ่เลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูสิใส่ชุดลาตรีมาเลยอะนะ
ไม่ใช่ค่ะเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ใช่คุณหมอละค่ะ ฉันได้ข่าวว่าคุณราชันน่ะเป็นทหารของราชบุตรอัญเชิญคุณกำลังได้รับบาดเจ็บมาพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ก็เลยตั้งใจทำอาหารมาเยี่ยมคุณนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คุณ มีน้ำใจมากเลยแต่ว่าพอดีว่าตอนนี้น่ะ ผมราชันอยู่ในการดูแลของคุณหมอนะครับจะกินจะทานอะไรก็ต้อง ตามที่คุณหมอท่านจัดมาก่อนคือสำหรับข้าวจานนี้ผมอาจจะ ขอรับไว้ด้วยใจก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณผู้หญิง
เฮ้ย
โอ้โห
เขาอุตส่าห์ทำมาให้มึงก็รับรับไปก่อนสิมึงไม่กินมึงให้กูกินได้ดีกว่า
จะกินไหมล่ะ
เออคนเฝ้ามันดีตรงนี้เนี่ย
เออเออ
คุณราชันฉันตั้งใจจริงๆนะคะทานสักนิดนึงไม่ได้เลยเหรอคะ
อ๋อก็ก็ได้ครับถ้างั้นผมรับไว้ก็ได้ครับขอบคุณมากๆเลย
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะที่มาเนี่ยตั้งใจเลยว่าจะมาป้อนเองกับมือเลยนะคะ
อืม จะป้อนผมเองเลย
ใช่ค่ะ
อืมเอาไง ไม่เป็นไร ก็ได้ครับถ้าหากว่าคุณอยากจะป้อนผมเอง แต่ว่าพอดีว่าคุณก็เป็นสาวผมก็เออเป็นหนุ่มแล้ว ป้อนข้าวกันแบบนี้เนี่ยมองตากันผมเขินแย่เลย
ถ้าอย่างนั้น
เพราะว่าเราเพิ่งรู้จักกันถ้าอย่างนั้น คุณผู้หญิงช่วยหลับตาป้อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะหลับตารับครับ
อ๋อ
โอ้
ฉันก็ลืมนึกไปเลยค่ะได้สิคะ
เฮ้ยคนป้อนก็หลับตาป้อนคนรับก็หลับตารับ เดี๋ยวได้กอกหูกันบ้างไงเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันป้อนเลยนะคะ
ครับ
เออรับรองว่าต้องอร่อยถูกใจแน่ๆเลยค่ะ รสไม่รู้ว่ารสชาติอาหารนี่จะถูกปากคุณหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าดูน่าทานอยู่นะครับ
ได้เลยค่ะฉันป้อนเลยนะคะ
ทำเองเลยเหรอครับเนี่ย
ทำเองกับมือเลยค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะป้อนแล้วนะคะ
เลย
อืม
กินเลย สักครู่นะครับอ่าหลับตาไว้นะครับคุณผู้หญิง จะดมทำไมเล่า
เผื่อมียาพิษกูรู้เผื่อมียาเบื่อทำไงเรา
เออลูกแม่จริงๆนะ อืม เป็นไง
เค็ม
อะไรนะ
เค็ม
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติอาหารเนี่ยถูกปากหรือเปล่าคะ
เออขอ
ถูกปากจะไม่ถูกใจฮะ
<laughs> พูดได้ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
อ๋อ คือผมว่ารสชาติอาหารเนี่ย อาจ จะจืดไปนิดนึงครับรสชาติค่อนข้าง
ตายแล้ว
กลางๆจะจะเค็มก็ไม่เค็มจะจะเผ็ดก็ไม่เผ็ดนะครับ
โอ้ยขอโทษทีค่ะถ้าจืดไปเดี๋ยวไปปรุงให้ใหม่นะคะ
อืม มีเครื่องปรุงมาด้วยไหมครับ
มีมาค่ะ
ถ้างั้นเอาให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมปรุงเอง
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เขาเตรียมถาดมาเหมือนจะเอามาจริงๆแหละ
ดูสิเนี่ย
โอ้โห มันหลอกดาวด้วยนะ
รอก่อนเป็นไง
โอ้โห
ก็นี่ไงเอาน้ำปลามาแล้ว
อันนี้แกงต้องเติมพวกน้ำตาลพริกอะไรน้ำตาลอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
ก็บอกเอาเค็มอะ
กูไม่ได้เอาเค็มกูบอกว่าเค็มไม่ได้เอาเผ็ด
ยืมแม่ครัวที่งานนี้มาค่ะ นี่ค่ะคุณราชัน
โอ้
ปรุงได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ดีเลยครับ
ท่าทางจะสนุกแหละ
อืม เดี๋ยวลอง
ไหนลองทำสูตร น้ำจิ้มซุกี้ยากี้สิ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้มากกว่านี้มีสูตรเฉพาะ
อืม
เต็มที่เลยนะคะคุณราชัน
แกงเนี่ยต้องใส่น้ำตาลด้วยเพราะว่า
กูก็ไม่เคยกินนะแกงใส่น้ำตาลน้ำเตยอะไรพวกเนี้ย
หวานเนี่ย
ทำเป็นถั่วแปบไปได้
แต่ว่าอันนี้เพราะว่ามันไม่เค็มเท่าไหร่
ค่ะ
โอ้โหนี่
อ๋อ
หึ ดูอะไร หึ
ดูยี่ห้อ โอ้โห
แต่คุณราชันคะ
ครับ
ดิฉันว่าพริกมันน้อยไปหน่อยค่ะเอาอีกสักหน่อยกำลังดี
อ๋อได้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 
นะ นี่เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่เปล่า
น่าจะใช้ได้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันป้อนเลยก็แล้วกันนะคะ
พอดีว่าเป็นคนทานอาหารรสจัดครับ
แต่ว่ามันต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เวลากินเนี่ยกินตรงที่ปรุงเนี่ยมันจะดีมากเลยค่ะ จะได้รู้ว่ามันอร่อยถูกปากหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะ ชอบละสิดูสิ
น่าทานน่าทานครับคืออยากทานมากๆเลย
ปกติคุณก็ไม่เคยเป็นคนอย่างนั้นนะครับ
ดิฉันป้อนเลยนะคะคุณราชาญ
ไม่เคย
หนึ่งสองสาม อ้ำ
วันนี้ดูหมั่นไส้ยังไงไม่รู้
มันคือเมนูอะไร ดมทำไมเล่า
โอ้โห
ไม่มีอะไรมีแค่น้ำตาลพริก
แค่ดมเนี่ยกูก็แสบจมูกแล้ว
เร็วสิคะ
นี่ขนาดกูไม่ได้กินกับเรื่องหยีโอ้โห
อะไรคะ
โอ้โห โอ้โห
อร่อยมากครับอร่อย
เป็นไงคะ
พูดได้ไหมเนี่ย
แบบ
ดูได้
ผมพูดได้ไหม รสชาติ
อะไรนะห่วย
อะไรนะคะ
รสชาติห่วย
อ๋อ
เฮ้ยพูดดีๆเขาทำไหม อืม
เป็นไงคะ
เป็นอะไรเนี่ย
ขอขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำล้างปากหน่อยฮะ
เป็นอะไรไปกินอะไรมา
เออกินที่มึงปรุงเลย เออ อันนั้น ไม่ไหว ห่วยมาก นี่นี่ โอ้หน้า
อืม
ไอ้นัทไม่ทำงานดู TikTok เล่น TikTok ไอ้นัท และร้อนร้อนอย่างนี้นะ
ทำไม
ไอ้นี่ร้อนเข้าไปอีกเข้าไปเผาผลาญ
อร่อยมากขออีกขออีกสักคำหนึ่งได้ไหมครับ
พอได้แล้ว
ขออีกสักคำหนึ่ง
ได้ค่ะ
โอ้ได้ค่ะ
อืมหนึ่งสองคำ
แหมถูกใจก็ไม่บอกไม่รู้นะคะเนี่ยว่าชอบรสจัดจ้านแบบนี้นะคะ
เอาเอาเอาล็อกเดิมล็อกเดิม
นี่ค่ะ
ดอกเดิมไง
ไม่หมายถึงล็อกเนี่ยล็อกน้ำปลาตรงเนี้ยครับ เฮ้ยตรงนี้มันแฉะแฉะน้ำแกงเลยนะ
ใช่ค่ะ น้ำปลานี่แหละ
อ๋ออ๋อ
น้ำลายกูเหนียวหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปอ้าปากให้น้ำลายหยดพื้นสามหยดอีก
ป้อนแล้วนะคะ
ฮะ
น้ำลายแตก
ตั้งใจนะคะ
น้ำลายแตก
หนึ่งสองสาม
น้ำลายเหนียวมากอ่ะ กูต้องทำ
อืมเอาดิ ผมจะกินไม่ใช่เหรอ
เบิกค่าพยาบาลนะสามพัน
เออเออไม่เป็นไรให้มันเป็นก่อนค่อยเบิก
มันจะโว้ย
อร่อยไหม
ทำกันได้ลง ไม่รู้เป็นเวรกรรมอะไร โอ้โห ไปไหนแล้วไอ้นัท อ๋อ โอ้เขากินนะ
เพื่อนคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณราชัน
เข้าห้องน้ำหลายรอบแล้ว
อ๋อไม่ค่อยสบายเหรอคะ
ไม่ค่อยสบายครับ รอสักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเผื่อต้องไปตรวจอะไรไปเช็ค
เป็นยังไงบ้างรสชาติถูกปากไหมคะ
ถูกใจมากเลยครับ
หายไส้ไหมไปแล้วมังกูนะ
พูดถึงอีกคำหนึ่งก็ดี
พอได้แล้ว เดี๋ยวหมอ
ยังไม่อิ่มเลย
เดี๋ยวหมอดุมึงไม่อิ่มกูก็ไม่อิ่มหรอกแต่กูไม่ชอบ
เพื่อนคุณราชันนี่ชอบพูดเล่นนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้หญิงสำหรับ
ผมว่าคราวหน้าเราไม่ต้องทำอะไรมาให้กินเราเอาเป็นรังนกรังนกอะไรมาให้กินหน่อย
<laughs> ค่ะ
เป็นหวานหวาน
เอ่อ ว่าแต่คุณผู้หญิง ชื่อว่าอะไรเหรอครับเนี่ยเผื่อ ผมออกจากโรงพยาบาลไปไปเจอกันข้างนอกเนี่ยจะได้ทักทายกันถูกนะครับ
คุณราชันฉันเองน่ะไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนฉันก็อยู่ในเมืองหลวงฉันเองน่ะให้นามว่านางข้าหลวงอัญชลีจ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณอัญชลี นางข้าหลวงอัญชลีอย่างนั้นเหรอ
คุณไม่ต้องเกรงใจนะคะ ที่ฉันมาเนี่ยฉันเต็มใจที่จะเอาของ
ออกไป ไอ้กูเชียง อาหารที่มึงกินเข้าไปสำรอกออกมาอย่างนี้เลย
กูไม่ใช่แม่กูนะ
นี่ ราชัน
นี่แล้วนางข้าหลวงอัญชลี เคยได้ยินแต่ชื่อ วันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงสักที เธอรู้ไหม
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ว่าเธอทำให้ฉัน ต้องถูกองค์ราชบุตรอัญเชิญด่าว่าถึงพ่อถึงแม่ ถูกองค์ราชบุตรอัญเชิญตบหน้าฉัน ก็เพราะว่าเธอคือตัวปัญหานางข้าหลวงอัญชลี
คนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ ตอบแทนกันแบบนี้หรือยังไงคะ อ๋อใช่สิ เพียงแค่เราเน่ะเห็นหน้าเจ้าครั้งแรก เราก็นึกว่าเจ้าน่ะ เป็นช้างเผือกงาเนียมที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่โถเอ้ย
เห็นไหม
เราหลงผิดไปความจริงแล้วตัวเจ้าเองน่ะมันเป็นได้ก็เพียงแค่ควายบ้านนอกคนนั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออ
ใช่สิใช่สิเราเห็นเจ้าครั้งแรกเราก็นึกว่าเจ้าน่ะคือเพชรนิลจินดาที่ผู้คนเข้ามาประดับบนเรือนแหวนแต่ความจริงแล้วจะรู้ตัวหรือเปล่า ว่าตัวเจ้าเองน่ะมันก็มีค่าเป็นเพียงแค่ก้อนกรวดก้อนทรายให้คนเขาเหยียบย่ำเล่นเท่านั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออ
แม้ ทำไมฮะเที่ยวว่าคนอื่นเขาว่าเป็นห่านไกลน้ำแต่ความจริงแล้วจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเจ้าเองน่ะมันเหม็นสาบกว่าเขาทั้งหมดนั่นแหละ
เหมือนราชบุตรราชันเลย
ราชันนะกู
เออ
กูเชียง
อะ
มาถึงที่แล้ว
กูจะเอาพริกละเลงปาก
ต้องแก้แค้นสักหน่อยสิวะเพื่อน
อะไร
ได้กูจะกรอกปากเลย
เป็นลูกผู้ชายแล้วแกผู้หญิงฮะ
อืมต้องโดน
เธอคิดเหรอว่าเธอ จะออกไปได้ง่ายๆเธอทำไม่แสบนะ
จะทำอะไรฉันเนี่ย ทำอะไร
ก็จะปล้ำเลย
เฮ้ยตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยพี่แบงค์เขาจะปั้มหนู
เอ้ยหนู
อะ ไม่ได้นะ
ยังไม่เคยใช่ไหม
หนูตัวขนาดนี้รูจะขนาดไหน
ไม่ได้ เนี่ยอย่าทำฉันนะช่วยด้วย จะมาทำอะไรฉันไม่ได้นะฉันเป็นผู้หญิงนะ
ไม่รอดแน่
อย่าเข้ามานะอย่า
ทำไม
อุ้ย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 อย่านะอุ้ย โอ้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 ย
โดนไม่โดน
เฮ้ย
ช่วยด้วย
จับ
ช่วยด้วย
เฮ้ยคุณเชียง
แต่หนูไม่ได้ถอดกางเกง
หนีไปด้วยแล้ว
ช่วยด้วย
หยุด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
หยุดนะ
พี่ลูก
พยายามหนีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ราชันก็พยายามตาม
เฮ้ย
ทางตันนี่หว่า
ทางตัน แปลกใจ
เออ
จะหนีแต่หนีมาทางตัน
นั่นนะเจ๊
อย่างนี้ก็ไม่รอดอยู่ดี
เออ
แหมจำเป็นเล่นตัวเลย
ทำเป็นเล่นตัวที่แท้ก็หามุมสงบนี่เอง
ยังไงก็ไม่รอดแน่
แบ่งกันเลยมึงท่อนบนเดี๋ยวกูท่อนล่างเอง
เออ
กูจะบีบเส้นซะ
แก้แค้นเอาคืนให้มันสาสม
กูจะเอาให้เดินไม่ได้เออ
นะข้าหลวงอัญชลี ทำเป็นวิ่งจะวิ่งมาให้เหนื่อยทำไมล่ะจ๊ะ ยังไงเธอก็ไม่รอดแน่ อัญชลีจ๋า ไม่ต้องหนีหรอก มานี่เร็ว อืม อัญชลี มานี่
ควักมาเลย อยู่ตรงแถวๆนั้นเนี่ย
มับเขาให้ ล็อกไปแล้วเรียบร้อยคุณเชียง
เออมึงเอามาเลย
จะหนีไม่ให้เหนื่อยทำไม ออกมาเร็ว หนีไม่พ้น
มาเลย
ยังไงวันนี้เธอต้องเป็นเมียฉันให้ได้
เออ
ยังไงนะคุณเชียงแบ่งกันยังไงวะ
มึงท่อนบนกูท่อนล่าง กูจะบีบกระบังหลมให้
มาดูนี่
มา
ดูหน้าให้ชัดๆใกล้ๆเนี่ย
โหน
อ่ะ คุณเชียง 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 มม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 ม
เฮ้ย ไม่ใช่แม่กูนะ
ไปแอบทำไมตรงนั้นเล่า
ไม่เอากูไม่อยาก
นี่ไงอัญชลีจับได้แล้วเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว
ข่มขืนไม่ใช่เหรอ
เออ
แบ่งกันเลยเดี๋ยวกูเปิดก่อนเลย
คนเดียวเลย
อันความจริง หนีจริงสิ่งนั้นยาก
กินทุเรียนมากร้อนในไม่ต้องแหนง
ไม่ต้องยุ่ง
เออ กูนั่งเฉยๆแล้วกัน
กินปูนมากร้อนท้องไม่ต้องแหนง สีเดิมดำหรือจะทำเป็นสีแดง อันอินแปลง คนก็รู้ว่าอินปลอม
เจ้าหมายความว่ายังไง
เมื่อยามที่กระหม่อมฉันได้รับใช้ใกล้ชิดองค์ราชบุตรอัญเชิญ กับนางข้าหลวงอัญชลี ไฟฝีขี้แมลงวัน ของนางข้าหลวงอัญชลีกับองค์ราชบุตรอัญเชิญอยู่ตำแหน่งเดียวและจุดจุดเดียวกัน คำพูดทุกคำ ที่นางข้าหลวงอัญชลีได้ด่าว่ากระหม่อมฉัน มันก็เป็นคำคำเดียวกับที่องค์ราชบุตรอัญเชิญเคยด่ากระหม่อมฉันเช่นกัน ทั้งหมดนี้ มันก็หมายความว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญกับนางข้าหลวงอัญชลี คือคนคนเดียวกัน
ราชัน ถ้าเจ้าอยากจะรู้ ว่าความจริงนั้นเป็นเช่นใด เจ้าก็ลองกลับไปถามหลวงชาติ พ่อของเจ้าดูก็แล้วกัน หากว่าหลวงชาติ บอกกับเจ้าว่าเราเป็นหญิง เจ้ากลับมา เราจะยอมแต่งงานด้วย แต่ถ้าหากว่าหลวงชาติ บอกกับเจ้าว่าเราเป็นชาย ถ้าเจ้ากลับมา เราจะตัดหัวของเจ้า ราชัน
ไปกูเจียง
ไปถามพ่อ
จะรอช้าทำไมกลับไปหาพ่อเลย
เออ